เราเที่ยวด้วยกันก็มาอันนี้ก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยยังไงไม่ใช่ว่าเขาช่วยแล้วเราก็ใช้มือเติบไม่ได้ก็ต้องประหยัดกันเหมือนกันนะคะ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปที่เมืองจีนเขาบอกว่าเดือดร้อนร้อนมากเพราะไฟเยอร์
โว้
ไฟป่ามาครับโอ้โหไฟป่าที่รุนแรงเหลือเกินจนต้องอพยพคนกว่า 1,500 คนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
อับดุลถามเรื่องน้ำรู้ไหมรู้ถ้าน้ำกร่อย
เปลี่ยนเครื่องกรอง
น้ำเหม็น
เปลี่ยนไส้
น้ำปลา
ไปซื้อที่ตลาด
น้ำสะอาด
ก็ต้องมาที่บ้านกรองน้ำสิคะ
จะมาน้ำไหนเราก็ตอบได้
บอกแล้วว่ารู้จริง
บ้านกรองน้ำบ้านเดียวครบจบเรื่องน้ำ
เดตตอลช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา 99.9% ช่วยปกป้องด้วยเดตตอล
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน 18 ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
เบลซิดฟอร์ดยาน้ำลดกรด ทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง เปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง ความสดชื่นที่แตกต่าง สิงห์เลมอนโซดา
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 4 กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 50 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 6 กล่อง เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2565
ใหม่ ดาวนี่ โดดเด่น สะกดทุกสายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่แพชชั่น ความหอมตราตรึงใจติดทนนาน ใหม่ เพิ่มปริมาณ 100%
จอมน็อกเอาท์ร็อกแมนป้องแชมป์จ่อชิงแชมป์โลก ชายน้อยวรวุฒิรองแชมป์โลกอันดับ 3 ได้คิวป้องกันแชมป์ WBC เอเชีย กับกระทิงดุจากฟิลิปปินส์เควินอเซนิเอโร พร้อมด้วยนวพลนครหลวงโปรโมชั่น รองแชมป์โลกอันดับ 2 อุ่นหมัดซัดอดีตแชมป์โลก คมพยัคฆ์พีซีมวยไทยศึก NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลกเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากเดอะบาซาร์รัชดาภิเษกเริ่มเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป
เดตตอช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา 99.9% ช่วยปกป้องด้วยเดตตอ
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่นี่ ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน 18 ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
ถ้าแชมพูที่ใช้ทำได้แค่บำรุง แต่เจอควันทีความหอมหายวับ ใหม่ Rejoice Jeju Rose Collection เกาหลี พร้อม 3 คุณค่าในหนึ่ง กลิ่นหอม นุ่มสลวย พร้อมช่วยบำรุง ใหม่ Rejoice Jeju Rose
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผง 3 ช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตเอาโปรไบโอติกใส่เอาใจใส่ตัวเองทุกวันด้วยโยเกิร์ตดัชชี่
ทำไมอ่ะ
วันนี้ร้อนเนาะ
<laughs> อากาศร้อนยิ่งร้อนเนี่ยรู้ไว้เลยนะคะว่าอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้มาก
คืนนี้เหรอ
ใช่ค่ะดิฉันดูจากโปรแกรมคำนวณคาดการณ์สภาพอากาศ windy.com บอกประมาณสัก3 ทุ่มกรุงเทพและปริมณฑลก็อาจจะชุ่มฉ่ำพอสมควร
ต่อให้ฝนตกก็ร้อนอยู่ดีอะ
<laughs> ร้อนอะไรคะ
ร้อนเงินนะดิ
อันนั้นร้อนทุกเวลา เอาอย่าพูดเรื่องเครียดดิเพราะมันมีเรื่องเครียดกว่ารออยู่ ชาวจีนค่ะ
เขาเดือดร้อนใช่ไหม
เขาเดือดร้อนนะเรื่องไฟป่าไหม้คุณผู้ชมค่ะทำให้ประชาชนจะต้องอพยพจากพื้นที่เนี่ยกว่า 1,500 คนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไหนไปดูกันค่ะ นี่เลย